ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
แอร์รถยนต์ สิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับคนไทย เพราะด้วยสภาพอากาศที่แทบจะมีแต่ฤดูร้อน ที่เรียกว่าผูกขาดกันอยู่ฤดูเดียว แอร์รถยนต์จึงเป็นสิ่งหนึ่งในรถที่ต้องทำงานหนักโดยต่อเนื่อง แต่คนส่วนใหญ่มักจะใช้อย่างเดียว ไม่ค่อยจะดูแลใส่ใจกันเท่าไหร่ เรียกได้ว่าถ้าไม่พังหรือขาดความเย็นก็ไม่ซ่อม ดังนั้นจึงต้องดูแลรักษากันหน่อย เราจึงมีวิธีการดูแลและตรวจเช็คแอร์รถยนต์มาบอกกันครับ ควรจะนำรถยนต์ล้างแอร์ทุกๆ 20,000 กิโลเมตร เพื่อกำจัดฝุ่นหรือคราบสกปรกที่ติดอยู่บนคอยล์แอร์ เข้าศูนย์บริการเพื่อทำการเช็คระบบความเย็นบ้าง อย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้งก็ยังดี สังเกตความเย็นของแอร์ว่ายังเย็นปกติอยู่หรือเปล่า ถ้ารู้สึกว่าไม่ค่อยมีความเย็นแล้ว ให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีการรั่วไหลของน้ำยาแอร์ก็เป็นได้ หรืออาจจะมีการอุดตันในท่อแอร์ ในกรณีที่รถมีอายุใช้งานมานานแล้ว เรื่องอะไหล่หมดอายุก็มีส่วนทำให้การรั่วไหลของน้ำยาแอร์ได้เช่นกัน ควรนำรถเข้าไปเช็คให้ละเอียดตามศูนย์บริการก็ยังดี การจอดรถกลางแดดเป็นเวลานานๆ ส่งผลให้แอร์ทำงานหนักได้ เพราะว่าแอร์จะต้องใช้เวลานาน ควรเปิดประตูทิ้งไว้สักพักก่อนใช้งาน เพื่อให้อากาศภายนอกได้ถ่ายเทเข้ามาบ้าง หากต้องขับรถขึ้นเขา เครื่องยนต์จะทำงานหนักกว่าปกติ หรือเราควรจะปิดแอร์บ้างเป็นบางครั้ง เพื่อช่วยให้เครื่องยนต์ไม่ทำงานหนักมากจนเกินไป และจะช่วยไม่ให้ความร้อนของเครื่องยนต์พุ่งสูงขึ้นอีกด้วย ในขณะที่ขับรถ ควรเช็คดูให้ดีว่ากระจกทั้ง 4 บานได้ปิดสนิทหรือไม่ เพราะถ้าปิดไม่สนิทจะส่งผลให้แอร์ไม่มีความเย็นได้เช่นกัน การทำความสะอาดด้วยการใช้ลมเป่า หรือใช้น้ำฉีดแผงระบายความร้อนหน้าหม้อน้ำ แถมด้วยการใช้แปรงอ่อนๆขัดทำความสะอาดเพื่อเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ตามครีบออก ก็เป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของแอร์รถยนต์ได้เช่นเดียวกัน และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอในครั้งนี้ คลิปต่อไปทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆ กับทางเรา